สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศมุมสูง กับสำล้อสองที่นั่งป๋าหงวนประธานร่มบินจังหวัดเลยครับผม ในคลิปนี้ทำการ take off ที่สนามภูกระดึงครับผม นักบินมีชื่อว่าป๋าหงวนครับผม ซึ่งป๋าหงวนก็เป็นประธานร่มบินเมืองเลยนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ป๋าหงวนได้ทำการพาผู้โดยสารขึ้นชมบรรยากาศมุมสูงนะครับ ก็พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศมุมสูงด้วยกันนะครับว่าบรรยากาศมุมสูงจะมีความสวยงามมากน้อยเพียงใดนะฮะก็หลังจาก take off ขึ้นมานะฮะก็จะเจอทุ่งนาแล้วก็ภูเขานะฮะสวยงามเลยทีเดียว ก็บรรยากาศชิลๆครับ กินลมชมวิวไปกับสำล้อสองที่นั่งป๋าหงวนประธานร่มบินเมืองเลย สุดยอดเลยทีเดียวครับผม โอ้โห สุดยอดครับ บรรยากาศสวยงามมาก บรรยากาศช่วงเช้าๆครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชม สวัสดีครับ